ครับ สวัสดีครับเพื่อนช่าง ผมประทีปบางพลัดนะครับ อ่า วันนี้จะมามอบความรู้ให้แก่เพื่อนช่างนะ ที่สนใจที่จะเป็นช่างเจาะนะ สนใจที่จะมาเรียนนะ ก็ได้นะ ถ้าใครอยากจะมาเรียนไอ้เดี๋ยวให้หลังอบรมเสร็จนะ เดือนหน้าคืออบรมนะ สามอาทิตย์แล้วก็น่าจะเป็นกลางเดือนมกราปีใหม่หน้าเนี่ย ปีใหม่นะ ปีหกสี่นี่แหละฮะ จะเปิดสอนนะฮะ รับครั้งละหกท่านนะ ตอนนี้ก็มีคนมาจองไว้แล้วประมาณสี่ สี่ท่านแล้วนะฮะ อ่า มาดูนะ การที่จะเป็นช่างเจาะได้ เราต้องเข้าใจการทำงานของนะ ไอ ซี ต่างๆนะ แต่อันนี้ก็เจอปัญหานะฮะ เพราะว่าเป็นชาร์ปรุ่นใหม่ๆนะฮะ ชาร์ปรุ่นนี้ก็คือ แอล ซี นะ ขีด สี่ศูนย์ แอล อี สามแปดศูนย์ เอ็กซ์ นะ เป็นรุ่นใหม่นะ เป็นรุ่นใน smart อะนะ คือ คือเป็นรุ่นที่แบบว่า ใครๆก็คิดไม่ถึงนะ ว่า ว่ามันจะเสียอาการที่แปลกๆนะ มันก็ไม่เชิงแปลกนะ เพราะว่าเขาใส่ค่า ค่าอุปกรณ์บางตัวมาผิดพลาดนะ ที่เห็นตรงนี้เนี่ยมันเป็นนะ เป็น Data Sheet นะ เราไปหาวงจรไม่มีหรอกนะ ดู ไอ ซี ภาคอินเวอร์เตอร์นะ ภาคนี้ที่จะผลิตไฟ ดี ซี ไปเลี้ยงหลอดนะ ใช้เบอร์ ที พี เอส หกหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ด นะ อาการเสียมีอยู่ว่าเปิดเครื่องปกตินะ สัก สิบห้า นาทีนะ ประมาณนะ สิบห้า นาทีนะ ดับ เมื่อดับเสร็จเปิดติดอีก อ่า ติดอีก คราวนี้จะดับไวขึ้นนะ ก็ประมาณ สิบ นะ แต่ไม่ได้แบบไวเกินไปนะ ประมาณ สิบ นาทีก็ดับ หรือบางครั้งก็ สิบห้า นาทีดับ อ่า ผมหลงทางเลยนะ รุ่นนี้สุดยอด ซ่อมยี่ห้ออื่นก็ว่า ยากแล้ว มาเจอยี่ห้อชาร์ปอีก ยากก็ยาก ซ่อมทั้งฮาร์ดแวร์แล้วมาซอฟต์แวร์อีก เพราะว่าลูกค้าก็ฝืนเปิดเกิน ห้า ครั้งติด lamp error อีก จะซ่อมชาร์ปรุ่นนี้ ต้องไปปลด lamp ก่อน แล้วถึงจะมาซ่อมนะ ผมหลงทางเลยผม <coughs> เปลี่ยนหลอด เพราะว่ามันฟ้องนะ กระพริบแดง ผมนึกว่าหลอดเสีย เปลี่ยนหลอด backlight หลอด แอล อี ดี ออกหมดเลย ก็ยัง ตัดเหมือนเดิมอ้าวคราวนี้ยังไงอ่ะ เปลี่ยน ไอ ซี Inverter อีก ร้านไพศาลมีขายนะ ตัวละหกสิบเองนะ เบอร์นี้นะ เบอร์ ที พี เอส หกหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ด เปลี่ยน ไอ ซี นึกว่า ไอ ซี แบบเสียแบบเสื่อม ก็เหมือนเดิมนะ มาดูหลักๆว่าทำไมเขาจัดวงจรหรือว่าเขาใส่อุปกรณ์อะไรมาผิดพลาดนะ เพราะว่าถ้าท่านไหนเจอนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเจออีกนะ เพราะว่าอาจจะเริ่มเสียแล้วนะ เสียแบบแก้แก้ปัญหากันไม่ตก หรือไม่ก็เปลี่ยนแผงไป แต่อยู่อีกไม่นานก็เสียอีกนะ เพราะเขาใส่อุปกรณ์นะบางตัวค่าต่ำเกินไป มาดูการทำงานก่อนนะ ไอ ซี เบอร์นี้นะ จะทำงานได้หนึ่งไฟเลี้ยงนะ อันนี้เป็น Data Sheet นะ ไฟเลี้ยงจริงๆอ่ะไม่ใช่ยี่สิบสี่นะ ไฟเลี้ยงเข้ามาประมาณ สิบสามจุดห้า หนึ่ง ไฟเลี้ยง สิบสามจุดห้า สอง ไฟส่วนนี้ก็มี หนึ่งจุดสี่ นะ โอ วี แอล โอ นะ สาม อี เอ็น เป็นไฟ on นะ เป็นไฟเปิด ไอ ซี นะ ตัวนี้ก็ต้องมี สามจุดสอง นะ สี่ แรงไฟควบคุม brightness นะ แสงสว่างหรือ พี ดับเบิลยู เอ็ม ตัวนี้ก็ต้องมี สอง สองจุดห้า อ่า ตัวนี้อีกรอบนะ ไอ ซี ตัวนี้จะทำงานได้ หนึ่ง มีไฟเลี้ยง สิบสามจุดห้า สอง ไฟจุดนี้นะ หนึ่งจุดสี่ สาม อี เอ็น สามจุดสอง สี่ พี ดับเบิลยู เอ็ม แล้วแต่ความสว่างมืดหรือสว่าง ถ้าปกติประมาณ สองจุดห้า ถ้าสว่างก็ประมาณ สาม นะ ถ้ามืดลงมาก็ประมาณ หนึ่งจุดห้า ประมาณนี้นะ ควบคุมอัตโนมัตินะ ตัวนี้ พี ดับเบิลยู เอ็ม อ่า ไอ ซี ได้รับนะ สี่อย่างแล้วก็จะส่งแรงไฟได้ อ่า รุ่นนี้จะแรงเลยนะ เราวัดไฟได้เลย วัดขา G นี่เลยนะ ได้ ห้าจุดห้า เลยนะ แรงไฟออกมาเลยเนี่ย ได้ ห้าจุดห้า ตัวนี้เป็นเฟสนะ จะมีไฟมาเลี้ยง ไฟมาเลี้ยงขาดีของเฟสนี้ ประมาณ สาม สามสิบหกจุดแปด นะ สามสิบหกจุดแปด นะ อ่า มีไฟมาเลี้ยงก่อนนะ เฟสนี้จะทำงานร่วมกับหม้อแปลง เขาเรียกภาค switching อยู่เนี่ยนะ ก็คือภาคอินเวอร์เตอร์จริงก็เป็นไอ้ภาค switching นี่แหละ ผลิตไฟนะ เอ ซี ผ่าน ดี ซี ใช่ไหมนี่ไดโอดนะ ผ่านไดโอดก็เป็น ดี ซี เป็นเลี้ยงหลอดนะ อ่า ไฟเลี้ยง สามสิบหกจุดแปด เมื่อ up ขึ้นมา เมื่อมีการไดนะเขาเรียกว่าส่งพันนะ เป็นพันหรือแรงไฟมันไดเฟสก็จะทำงานร่วมกับหม้อแปลงยุบตัวพองตัวอัดไฟแรงไฟออกมานะ วัดตรงนี้ได้ประมาณ ไฟเลี้ยงของหลอดนะ หกสิบแปดจุดสาม นะ เมื่อเนี่ยอันนี้หลอดแล้วนะฮะ เมื่อไฟไปเลี้ยงหลอด แอล อี ดี เนี่ย นี่ครับ เป็น Data Sheet นะ เขาเขาต่อแค่นี้จริงมีหลอดเยอะนะ หลอดประมาณ เกือบสามสิบนะ อ่า มีไฟมาเลี้ยงปุ๊บ ก็จะมีแรงไฟป้อนกลับเห็นไหม วัดนะ มันจะมีเฟสรับแรงไฟป้อนกลับอีกตัวนึงรับ วัดตรงนี้ได้ประมาณ สี่จุดเจ็ด โวลต์นะ สี่จุดเจ็ด โวลต์ แล้วก็ มีการ on นะ ให้แรงไฟป้อนกลับมาบอกที่ขา เอฟ บี ประมาณจุดสองเองนะ ต่ำๆ เพราะว่ามี R เห็นไหม ค่า ค่าต่ำมากเห็นไหม หนึ่งโอห์มเอง อ่า ถ้าไม่มี ถ้า R ตัวนี้เยอะ ไฟป้อนกลับมาตรงนี้ก็เยอะนะ ตามแรงไฟการดึงนะ ของพันที่ว่า พี ดับเบิลยู เอ็ม อาจจะเข้ามา control ตัวนี้ให้ดึงมากดึงน้อยนะ พูดง่ายคือวัดไฟป้อนกลับตรงนี้ก็ประมาณนะ สามถึงห้า โวลต์ รุ่นนี้ประมาณ สี่จุดเจ็ด แล้วกันนะ สามจุดห้า ถึง สี่จุดเจ็ด นะ แรงไฟที่ที่ผิดปกตินะ ของเครื่องรุ่นนี้คือตัวนี้เองนะ คือเราก็ไปเปลี่ยนหลอด เปลี่ยน ไอ ซี คนละเรื่องเลย อ่า ไอ ซี ตัวนี้ก็จะมีการ protect อีกอีกจุดหนึ่งนะ ออกแบบมาเหมือนกับไอ้ยี่ห้อโซนี่กับพานาใช่ไหม ทำไม เขารับรู้จุดไหนว่าถ้าอินเวอร์เตอร์เสียหรือหลอดเสีย จำไม่ดีนะ การ ตัด protect เนี่ย ไอ ซี อินเวอร์เตอร์เสียก็ตัดกับพริบแดง หรือหลอดเสียก็ตัดกับพริบแดง นะ เจออาการแบบนี้ผม งง <laughs> เพราะว่าเปิดได้ สิบ หรือ สิบห้า ที่ดับ นะ แสงหลังเครื่องดับ ไปเปลี่ยนหลอดก็เหมือนเดิม เปลี่ยน ไอ ซี ก็เหมือนเดิมที่ไหนได้ มีการตรวจเช็คดูการป้อนกลับนะ ตอนดับแรงไฟเลี้ยงก็มี ฝั่งนี้มีหมดนะ ไฟเลี้ยงมี ไฟ อี เอ็น ก็มี อี ดับเบิลยู เอ็ม ก็มี เขาเรียกว่าตอนดับเนี่ยวัดแรงไฟทางของ ไอ ซี ไฟ วัดไฟ ที่จะมา ส่งมาให้ ไอ ซี ครบหมดนะ นี่มีการตรวจเช็คตัวนี้เองที่เกิดปัญหา โอ วี พี นะ เขาทำ ออกแบบมา ไอ อาร์ ป้อนกลับตรงนี้ อันนี้ Data Sheet หนึ่ง เมกเลยนะตัวนี้นะ แต่เครื่องจริงอ่ะ แค่ร้อย ร้อย เค เขาใส่ค่า R ตัวนี้มันน้อยมาก นะ ทำให้แรงไฟนะ ไฟ ไฟ ไฟที่จะมาเลี้ยงหลอดเนี่ย อ่า มีการป้อนกลับมาเยอะใช่ไหม โอ วี พี วัดตรงนี้ได้ สองจุด สอง สองจุดหก เลยอ่ะ วันดีคืนดี ไอ ซี ร้อนปุ๊บ หรือไฟกระชากไฟจะเข้ามา สาม โวลต์ ไอ ซี ตัด protect ขา โอ วี พี ปกติขา โอ วี พี นี่ ต้องแรงไฟต่ำๆ แต่เขายังออกแบบมาให้ adjust ไม่เกิน ไม่เกิน สอง สองจุดแปด นะ ถ้าเกินนี้ปุ๊บ นะ สาม โวลต์อย่างเงี้ย ไม่เกิน สองจุดหก อ่ะ เพราะตอนก่อน ก่อนที่จะเสียเนี่ย วัดตรงนี้ได้ประมาณ สองจุดหก ถ้าร้อนขึ้นมากๆ สองจุดแปด หรือ สาม นี่ตัดทันทีนะ โปรเทคเลยหยุดพันจ่ายออกนี่เลยนะ ทำให้แรงไฟส่วนนี้นะ เท่ากับเนี่ยแรงไฟตรงนี้มีแค่ไฟเลี้ยงนะ ได้แค่วัดตรงนี้ได้แค่ สามสิบหก โวลต์ อ่า เพราะว่าวัดตรงนี้ได้แค่ สามสิบหก เพราะว่า switching ไม่ ไม่ทำงาน ตรวจจับ โอ วี พี แล้วก็หยุด protect นะ ไอ ซี ตัวนี้ก็ยังมีอีกขาหนึ่งเป็นขา ขานี้นะ ขา เอฟ เอ ยู แอล ที ตัวนี้ถ้าเกิด ไอ ซี cut off นะ ตัด protect ปุ๊บ จะส่งแรงไฟส่วนนี้ออกไป สามจุดสอง โวลต์ ไปบอก ซี พี ยู ให้รับรู้ ซี พี ยู ที่เมนบอร์ดก็จะตัดกระพริบแดง ทำนี้นะ ปกติ ถ้าเกิด ไอ ซี ทำงานปกติ ขานี้จะเป็นศูนย์ เห็นไหม ไอ ซี พี ยู ที่รับรู้ว่ากระพริบว่าภาคอินเวอร์เตอร์เสียหรือหลอดเสียโดยการรับแรงไฟตรงขานี้ เอฟ เอ ยู แอล ที ขานี้ส่งกลับไปบอก สามจุดสอง ปกติต้องเป็นศูนย์นะ ผมก็เลยแก้ไขนะ สาเหตุก็คือไฟเข้ามาที่ โอ วี พี โอ วี พี นี่ overload คือต้องไม่เกินนะ ไม่เกิน สองจุดหก ไม่เกิน สองจุดเจ็ด ก็แล้วกัน เพราะบาง บางครั้ง สองจุดหก ยังทำงาน เดี๋ยวขึ้นไปปุ๊บ สองจุดเจ็ด ตัดปุ๊บ หรือบางครั้งขึ้นไป สามโวลต์ตัด เปลี่ยนค่า R ตัวนี้นะ จากของเดิมใส่มา หนึ่งร้อย เค ผมใส่เข้าไป สี่ร้อยเจ็ดสิบ เค เลยนะ เมื่อใส่ R เข้าไปปุ๊บ วัดส่วนนี้ได้จุดเก้า โอเคอยู่นะ เพราะว่าส่วนนี้ยัง ยังมีการ adjust ว่าไม่เกิน สองจุดเจ็ด นะ ถ้าเกิน สองจุดเจ็ด ตัดทันที เพราะว่าบางครั้งดูไปก็ สองจุดหก ยังไม่ตัด ดูไปสักพักนะ อ่า เริ่มร้อนนะ ไฟ R นี้เริ่มร้อนนะ ไฟป้อนกลับมาเยอะ ตัด protect ทันทีนะ เดี๋ยวผมจะ อ่า ทำเครื่องจริงให้ดูนะว่าแก้ไขยังไงนะ ไม่ต้องไปเปลี่ยนแผง supply นะ อันนี้มันอยู่ในแผง ไอ พี board นะ ภาคอินเวอร์เตอร์นี้นะ เนี่ยผมหลงทางเลยเปลี่ยนหลอด เปลี่ยน ไอ ซี ไม่หายที่ไหนได้ ไฟเกิน ไฟ ไฟก็ไม่เกินหรอก เพราะว่าเขาใส่ค่า R มา ต่ำไป นะ อ่า แผงผลิตมาใหม่ๆก็โอเคอยู่ใช่ไหม อุปกรณ์บางตัวก็ยังค่าเดิมๆนะ แต่ใช้ไปนานๆอย่างเงี้ย ใช้ไปประมาณปีหนึ่งเงี้ย เพราะเครื่องนี้ยังใหม่ๆประมาณปีครึ่ง สองปี ประมาณไม่เกินสองปี ใช้ไปนานๆอ่ะ อุปกรณ์บางตัวก็นะ R บางตัวอาจจะเสื่อม หรือว่าอุปกรณ์บางตัวเสื่อม หรือมีคราบเขม่าดำอะไร นะ ทำให้แรงไฟนะ เข้ามาที่ โอ อี พี เยอะ ตัดปัญหานะ เปลี่ยนค่า R จาก หนึ่งร้อย เค เป็น สี่ร้อยเจ็ดสิบ เค นะ ใส่วัด ฝั่งนี้ได้จุดเก้าเองนะ แล้วก็เมื่อเราแก้ไข ค่า R เสร็จ เราก็ไปแก้ lamp error นะ รุ่นนี้ก็มีปุ่ม cursor แล้วก็ power นะ ใน ใน YouTube ก็มีคนทำไว้แล้วนะ วิธีแก้ไข lamp นะ ฝืนเปิด ห้า ครั้งปุ๊บนะ มันก็จะ เปิดติดแล้วก็ดับกระพริบกระพริบ เราก็ต้องไปแก้ lamp ทำให้เป็นศูนย์ มาดูที่ว่า แรงไฟ วงจรจริงเป็นไงนะ ตอนนี้ยัง R ค่าเดิมอยู่นะ ผมจะเปิดเครื่องดูนะ วัดไฟให้ดูนะ เนี่ย ไอ ซี ตัวนี้เป็น ไอ ซี กินอินเวอร์เตอร์นะ เนี่ยดูไฟเลี้ยงนะไฟเลี้ยงขาขาสิบหก อ่าสิบสามจุดห้านะ อ่า ไอ ซี นี้จะทำงานได้มีไฟเลี้ยงแล้วก็ขาสาม ยู วี แอล โอ อ้าว หนึ่งสองสาม อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ขาขาหนึ่งนะขาหนึ่ง ขาหนึ่ง นะ ไอ ซี ตัวนี้จะทำงานได้ไฟเลี้ยงสิบหกขาสิบหกได้สิบสามจุดห้า แล้วก็ขา ยู วี แอล โอ ขาหนึ่ง อ่าได้หนึ่งจุดสี่นะแล้วก็ อี เอ็น ขา on off คือขาสอง อ่า สามจุดสองนะแล้วก็ brightness ขา ขาสาม นี่ brightness สองจุดห้านะอ่า ไอ ซี ก็ทำงานแล้ว เมื่อทำงานเสร็จก็จะมีแรงไฟป้อนกลับ แรงไฟป้อนกลับ อันนี้หลอดนะเอาตรง connect เลยนะนี่ป้อนกลับ เอาไฟเลี้ยงก่อนไฟเลี้ยง ไฟเลี้ยง หลอด หกสิบแปดจุดสาม ไฟป้อนกลับ สี่จุดแปด นะ เมื่อป้อนกลับปุ๊บมาหาเฟสนะเฟสมีการได้ พี ดับเบิลยู เอ็ม นะ วัดตรงขา D ของเฟสมีไหม ป้อนกลับมา เหลือจุดสองนะตรงนี้จะมาถึงที่ขา ไอ ซี เลยนะ เก้าจุดสอง ที่เขาบอกว่ามันดึงมาแล้วมี R ค่าต่ำๆนะโหลดลงกาวให้เหลือไฟแค่จุดสองเองเห็นไหม ตรงขาที่มีปัญหาคือขานี้นะขา โอ วี พี ขาขาสิบนะ แปดเก้าสิบเห็นไหมขาสิบ นี่สอง สองจุดหกนะ นะเมื่อเครื่องทำงานไปสักพักนะร้อนใช่ไหม แรงไฟนี้จะตีขึ้นมาสามตัดดับทันที ดับไม่พอจะส่งแรงไฟออกที่ขานี้นะขา ตรงกลับไปบอก ซี พี ยู คือขาสิบห้าตัวนี้นะ สิบห้ามานี่แต่ตอนนี้คือปกติอยู่นะเป็นศูนย์นะถ้าเกิด ไอ ซี cut off ตัวมันเองอ่ะก็จะส่งแรงไฟจุดนี้ประมาณ สามจุดสอง ไป ไปแจ้ง ซี พี ยู นะให้กระพริบนะ ตอนนี้ อันนี้ต้องใช้เวลานานนะประมาณสิบห้าทีเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเลยนะผมจะ ทำแรงไฟขาสอง โอ วี พี เนี่ยให้ต่ำที่สุดนะ ให้เหลือประมาณจุดเก้านะหรือว่าศูนย์ก็ยิ่งดีนะปกติขา โอ วี พี ต้องศูนย์นะแต่ผมเอา R จาก หนึ่งร้อย เค เปลี่ยนเป็น สี่ร้อยเจ็ดสิบ เค ใส่เข้าไป
นือใต้อีสานกลางตกอะไรก็แล้วแต่
อย่าลืมนะถ้าเจอปัญหานี้
จะมีสำเนียงท้องถิ่นที่มันน่ารัก
บางคนก็จะเปลี่ยนแผง
เพลงนี้มันเป็นทำนองของอินเดียแต่มันมีลูกเล่นของความเป็นลุมบ้าและเว็บทำได้ค่อนข้างดี
แผงก็แพงนะ แต่เปลี่ยนไปไม่นานก็เกิดอาการอีกเพราะว่าเขาใส่ค่ามาต่ำใส่ค่า
สอดแทรกเปิดหัวมาด้วยสำเนียงใต้รสของ
R ที่ที่แรงไฟป้อนกลับมาที่ โอ วี พี ต่ำมาก ผมจะเอา R ออกแล้วก็เปลี่ยนค่า R ใหม่ ปัญหาลูกแตกนะซ่อมยากเครื่องนี้นะซ่อมเสร็จก็ต้องไปแก้แรม นี่นำ R ค่ามาเนี่ย พูดง่ายเอา R มาไม่เกิน ห้า เค นะ สี่ เค ห้า เค ว่าไป อันนี้ สี่ร้อยเจ็ดสิบ เพราะว่าเดี๋ยวก็จะเสียกันเป็นล็อตนะฮะ แต่ถ้าแผงที่มาใหม่ๆก็อาจจะ ดีนะ อาจจะแรงไฟป้อนกลับมาอาจจะ เหลือนิดๆแหละเหลือประมาณไม่เกินสองโวลต์นะ แต่ใช้ไปนานๆเนี่ย นะ อาจจะยืด อาจจะลดดีกว่า หรืออุปกรณ์บางตัวเสื่อมนะ ทำให้แรงไฟป้อนกลับ โอ วี พี อ่ะ สองจุดหก เลยนะ นี่นะ นำ R มาใส่แล้ว เปิดเครื่องวัดไฟดูนะ ว่าแรงไฟที่จะป้อนไปที่ขาสองน่ะ กี่โวลต์ ไฟเข้ามา นะ ห้าจุดห้า ป้อนกลับ จุดเก้าเองเห็นไหม ขาสองก็ได้จุดเก้าเห็นไหม อ่า โอเค แก้ไขแค่นี้นะ รับรองนะ ไม่ต้องไป เปลี่ยนแผง ก็ บางอย่างก็ไม่ใช่ง่าย <laughs> หลงทางเหมือนกันนะ ยี่ห้ออื่นไม่ค่อยมีปัญหา ยี่ห้อนี้ สุดยอด เปลี่ยนหลอดทั้งหมดไม่หาย เปลี่ยน ไอ ซี ไม่หาย วัดไฟคำสั่งจากจากแผงเมนมาตอนตอนจะดับก็ปกตินะ หลงทางนะ ท่านไหนสนใจที่จะมาเรียนนะ เดี๋ยวกลางเดือนนะ มกรานะ เปิดสอนนะฮะ เจาะนะ เจาะทุกส่วนเลยนะ เจาะแบบนี้เลยนะ เจาะเปลี่ยนตัวเล็กตัวน้อยนะ ท่านไหนอยากจะเป็นช่างเจาะนะ มาเรียนรู้ได้ไม่ยากนะ ไม่เกินความสามารถนะฮะ ไม่ยาก นะ โอเคนะครับ ครับ สวัสดีครับ ผมประทีปบางพลัดนะครับ